ลุงครับ เปิดห้องห้องนึง กินเปลือกทำไมเนี่ย
ฮะ มึงอย่าหัวเราะนะ
ลุงเปิดห้องห้องนึง นั่นเปลือก
โอ้ ร้านแม่งก็เงียบเลยแม่งโบกมือให้ใครวะเฮีย
คำถามกูคือกู slow motion ตัวเองทำไม
นั่นน่ะสิ
มึงว่ากูสวยไหม
เดี๋ยวก่อนนะ วินัย
วินัยพ่อมึงเลย วิเวียน ว้าว ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะฉันสวยไหม
ก็สวยดีเจ๊
แล้วอย่างนี้สวยไหม
เจ๊รีแพร์หัวนมนะ
แล้วอย่างนี้สวยไหม
โอ้
สวยปะ ไม่สวยอ่ะสวยปะ
โอ้ย
ไม่สวยอ่ะ
โอ้ยแหมแม่งพก ทุเรียนมาด้วย
<laughs>